สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการค่ะ วันนี้ออยมีรถสวยๆ มานำเสนออีกแล้วนะคะ เป็น Honda Civic FC ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคานะคะเดิมอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้เราจัดแคมเปญนะคะ ราคาปรับลงมาเหลือเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถนะคะ ที่ใช้เงินออกรถน้อยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถไม่เกิน สองหมื่น บาทแน่นอนค่ะลูกค้า ยังไงลูกค้าสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวออยพาชมรถรอบๆคันกันก่อนนะคะว่าเจ้า Civic FC คันสวยคันนี้มีความสวยแล้วก็โดดเด่นยังไง เดี๋ยวเรามาชมรถกันเลยค่ะ ค่ะเราชมรถรอบๆคันกันแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะออยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะคะรถใช้ใช้ไปเพียง สอง ปีกว่าๆเท่านั้นนะคะคันนี้เลขไมล์ก็น้อยสุดๆเลยค่ะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ สภาพโดยรวมนะคะถือว่าสวยมากๆเลย ประวัติเดิมนะคะเจ้าของรถดูแลรถคันนี้ดีมากๆเลยนะคะเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครบทุกระยะเลยค่ะ แล้วก็ทางโชว์รูมเราการันตีว่ารถของเรานะคะไม่มีชนหนักแล้วก็ไม่มีน้ำท่วมมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยว ถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่สนใจนะคะหรือว่าต้องการทราบข้อมูลประวัติรถนะคะสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรทดอกเบี้ยพิเศษต่างๆนะคะของเรานะคะดอกเบี้ยตอนนี้จะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่ ปีและสามารถผ่อนได้นานสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะ ยังไงต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถแอดไลน์แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะคะ ทางโชว์รูมเราจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำปรึกษานะคะ ยังไงวันนี้ออยนะคะขอจบการนำเสนอ Civic FC คันสวยไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ